โอ้โห เอฟ ซี ครับ เรามาคำนวณครับ ความเรามาคำนวณความเสียหาย เอฟ ซี ครับ ความเสียหายหนึ่งล้าน ล้านสอง เอฟ ซี ครับล้านสองแสน เอฟ ซี ครับ ตายแล้วครับ เอฟ ซี ครับความเสียหายล้านสองแสน เอฟ ซี ลองคิดพิจารณาดูครับ ว่าความเสียหายมันล้านสองแสนเนี่ย แล้วยังมีคนยังที่ไม่ได้โอนเข้ามาอีกนะ เอฟ ซี ครับ ที่ยังไม่ส่งสลิปเข้ามาอีกนะครับ ข่าวมาว่าผู้เสียหายมากกว่านี้นะ เอฟ ซี ครับ อ่านี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ เอฟ ซี ครับนะ นี่สามารถไปออกรายการโหนกระแสได้เลยนะครับ นะครับ อ่ะสวัสดีครับ สวัสดีท่านครับย้ำนะครับว่าสิ่งที่ผมจะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่นิทาน เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุติตัวละครทุกตัว ใส่เข้าไปเพื่ออรรถรสนะครับ ในการรับชมรับฟังทุกท่านครับใครเข้ามาพิมพ์ชื่อไว้สามนะครับกับผมไม่ขอรับผิดชอบนะครับ ทุกท่านเป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับ ตายนะครับซีครับ งานนี้นะครับ ผู้เสียหายสิบกว่าคนนะครับสิบคนนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้แจ้งชื่ออีก แล้วก็ยังไม่ส่งสลิปมาอีกนะครับ นี่แค่สิบคนยังโดนไปล้านสองซีครับ นะครับ โอ้โหตายแล้วครับ ท่านประธานนะครับ ท่านประธานมาดามคนสวยในฐานเรื่องนี้ รู้ข่าวเรื่องนี้คงจะช็อกนะครับเมื่อเช้าก็เลยออกมาประกาศด่วนเลย ตายแล้วสิครับ งานนี้นะครับ โอ้โห ไม่ใช่เล่นๆนะครับ เงินล้านสองนะครับ ได้ฟังมาจากหน้ากากหน้ากากพูดนะครับ อันนี้ อันนี้ผมก็ไม่ได้ยืนยันข้อเท็จจริงเพราะว่าหน้ากากพูด เอฟ ซี ครับ โอ้โห เยอะนะครับ เอฟ ซี ครับ เงินล้านสองสมัยนี้นะ เอฟ ซี ครับ ไม่ใช่น้อยนะครับ นะครับ คนก็หลงเชื่อโอนให้ เพราะว่าเอามูลนิธิไปอ้างหรือเปล่า คนคนก็เลย F ส่ง เอฟ ซี ก็เลย หลงกันเอาไปให้กันอะไรกันตายแล้วครับ ล้านสองครับทุกท่าน ช็อกวงการโซเชียล ผมเชื่อว่าถ้าเรื่องนี้นะครับ ผู้เสียหายร้องเรียนไปที่โหนกระแสนะครับ หรือร้องเรียนไปที่รายการดังๆนะครับ เอฟ ซี ครับ งานนี้นะ เอฟ ซี ครับ โอ้โห กินไม่ได้นอนไม่หลับเลยนะครับ ตอนนี้ก็เห็นดิ้นพลาดมันพลาดเลย เอฟ ซี ครับ วันนี้นะครับผมต้องเล่นข่าวนี้เพราะอะไรครับ เพราะมันเป็นการเตือนภัยนะครับ พี่น้องประชาชนนะครับ ที่ไปหลงเชื่อโอนเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ ไม่ได้นะ เอฟ ซี ครับ ไม่ได้นะครับทุกท่าน เสียองค์กรหมดเลย เสียชื่อหมดเลยครับ นะครับ เสียองค์กรเสียชื่อหมดเลย เอฟ ซี ครับ งานนี้ เอฟ ซี ครับ สนุกครับ ถ้าไปออกรายการโหนกระแสนี่ครับ แจ้งไปหาพี่หนุ่มกรรชัย เรื่องนี้ผมเชื่อว่าครับ โอ้โห สนุกแน่ครับแล้วเป็นอินฟูดังด้วยระดับประเทศด้วยนะครับ เอฟ ซี แล้วผู้เสียหายนะสิบคน แล้วเงินเสียหายเนี่ยมูลค่าความเสียหายล้านสองถ้าเป็นจริงอย่างที่นักกากพูดนะ โอ้โหงานนี้ครับทุกท่านครับ สนุกครับ ถ้าเชิญกุมารแคะไปเฮียปอไป แล้วก็ผู้เสียหายไป โอ้โห เอฟ ซี ลองคิดดูดิครับว่า จริงๆเรื่องนี้อยากจะให้ถึงรายการดังหลายๆรายการนะครับ เพราะมันเป็นการเตือนภัยนะครับเตือนภัยสังคมเลย ในฐานเรื่องนี้ครับ เพราะว่าแล้วตัวเองทำผิดยังไม่สำนึกนะครับยังออกมาขู่จะฟ้องคนนู้น ขู่จะฟ้องคนนี้ขู่จะฟ้องไปเรื่อย เอฟ ซี ครับ งานเข้าเลยนะครับ เอฟ ซี ลองคิดดูนะครับ ลองคิดดูครับ นี่ขนาดอยู่ฝั่งนี้นะครับยังได้ไปล้านสอง ลองคิดดูเมื่อก่อนอยู่กับ เอฟ ซี พอตอเนี่ยนะครับ ได้ไปเท่าไหร่ครับทุกท่าน ลองคิดกันดูนะครับ ขนาด แม่ของผมเนี่ยนะครับแม่ผู้ใหญ่ใจดีของผมเนี่ย ยังโดนไปหลายหมื่นนะครับ เอฟ ซี ลองคิดดูครับ แล้วโทรไปขอเงินหลังบ้านอย่างเงี้ยทุกท่านลองคิดดูว่าเยอะไหมครับ ฝั่งพอต่อเมื่อก่อนนั้น โอ้โหไม่ใช่เรื่องใหญ่ครับเพราะงานนี้ได้สิครับ ผมอยากนำเสนอนะครับฝากถึงผู้เสียหายนะครับหลายคนนะครับลองปรึกษาผู้รู้กฎหมายดูแล้วก็ ลองปรึกษา ผู้สื่อข่าวดูแล้วก็ลองปรึกษาอะไรหลายคนดู เพราะว่าถ้าผู้เสียหายสิบคนเนี่ยไปนั่งอยู่ที่รายการเนี่ย เอฟ ซี ครับ หรือว่าติดต่อไปหาคุณโรสนะครับคุณโรสเป็นโปรดิวเซอร์หรือผู้จัดการรายการนะ เอฟ ซี ครับ โอ้โหงานนี้ทุกท่านครับ สนุกครับ เอฟ ซี ครับความจริงมันจะได้ปรากฏสังคมจะได้รับรู้ว่า ยูทูบเบอร์ของอีดำนะครับ นะที่บอกว่าออกมาปกป้องนะครับ ปกป้องดำออกมาเรียกร้องให้ดำ สุดท้ายนะครับเป็นมิจฉานะมิจฉาวิปัสสนานะครับ ตายเลยครับ เอฟ ซี ครับศาสนาธรรม ตายนะครับลองคิดดูว่าเป็น YouTube นะครับเป็น YouTube ของ ของแม่ดำนะครับลองคิดดูครับ เอฟ ซี ครับ จะเสื่อมเสียชื่อเสียงมาแค่ไหน เอฟ ซี ครับ ก็อย่านะครับก็วอนนะครับ วอนไปถึงนะครับ วอนไปถึง ผู้เสียหายนะครับไปเลยครับ ไปเลยครับทุกวันนี้ก็ยังไม่ด่าหยุดด่าพวกท่านเลย ตอนนี้ครับมันฉลาดนะครับมันไม่ด่าผู้เสียหายครับมันไปด่า มันไปด่าหน้ากากอย่างเดียวครับสิครับผู้เสียหายมันไม่กล้าด่าเพราะมันรู้ว่าถ้าผู้เสียถ้ามันด่าผู้เสียหายเนี่ยผู้เสียหายอาจจะไปร้องเรียนที่สื่อได้ ไปเลยครับรวมตัวไปที่สื่อเลยครับโอ้โหงานนี้ครับต้องถึงพี่หนุ่มกรรชัยหรือเปล่า นะครับงานนี้ทุกท่านครับงานนี้ต้องถึงพี่หนุ่มกรรชัยนะครับเขาเขาฝากด้วยครับพี่หนุ่มนะครับเรื่องนี้ เป็นเคสที่ อินฟูชื่อดังระดับประเทศนะครับ อินฟูชื่อดังระดับประเทศได้มีพฤติกรรมแบบนี้อันนี้เราก็ยังไม่ได้บอกเขาผิดนะแต่ว่ามันมีผู้เสียหายไอ้สิครับมันมีผู้เสียหายนะครับมันมีผู้เสียหายเพราะฉะนั้นคือมันค่อนข้างที่จะโอ้โหเสียหายจริงๆผมบอกเลยว่าเสียหายจริงๆนะครับแล้วก็มันเป็นเอามูลนิธิไปอ้างอะไรอย่างเงี้ยเอาแชทไปเปิดเลยครับเอาแชทไปเปิดเลยไปชนกันเลยครับไปชนกันเลยเนี่ยเอาแชทไปเปิดแชทกันคุยสลิปสลงสลิปเอาไปให้หมดนะครับไปให้โปรดิวเซอร์แล้วก็ให้พี่หนุ่มแกเปิดในกลางรายการกลางรายการผมเชื่อว่าโอ้โห เอฟ ซี ครับสะเทือนครับสะเทือนวงการนะครับผมบอกเลยนะครับแล้วแล้วก็จะดับอนาคตเลยนะครับนะถ้าอยากดับอนาคตจริงๆนะครับจะถ้าอยากจะปิดตำนานอ่าไอคนนี้นะครับนะต้องไปรายการครับต้องไปรายการโหนกระแสนะครับนะครับไปรายการโหนกระแสเลยครับคุณอย่าไปอ้างนะครับคุณอย่าไปอ้างว่านู่นนี่นั่นแล้วผมเชื่อว่าถ้าไปรายการเดี๋ยวเขาไปนั่งร้องไห้กลางรายการอีกครับถูกกลั่นแกล้งบ้างลูกผมอย่างงู้งี้บ้างมันไม่ใช่ครับคุณนั่งด่าคนนู้นนั่งด่าคนนี้มัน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 จะเกิดเรื่องนะครับอินฟูชื่อดังหลายๆคนเคยเตือนคุณแล้วนะครับคุณก็ไม่ฟังสุดท้ายมันก็เป็นเหมือนอินฟูชื่อดังหลายๆคนที่เขาเขาเตือนนะครับไปครับฝากถึงหน้ากากฝากถึงหลายๆคนนะครับเราปรึกษาเฮียปอดูนะครับลองปรึกษาโทรไปหาโปรดิวเซอร์นะครับรายการว่าเนี่ยพวกเราเป็นผู้เสียหายนะครับจากเหตุการณ์ที่มีคนมาแอบอ้างนะครับหมวยชงหมวยทีอะไรอย่างเงี้ยโทรมาขอตรงขอตังอะไรอย่างเงี้ยคือมันเราสามารถทำได้ทุกท่านครับเพื่อความเป็นธรรมนะครับอันนี้ผมผมต้องปกป้องผู้เสียหายครับเราสงสารผู้เสียหายครับผู้เสียหายก็คือเขาไม่รู้อะไรครับนะตกเป็นเหยื่ออะไรเงี้ยนะครับบางคนก็รู้เท่าไม่ถึงการนะครับเออครับผู้เสียหายสิบคนนะครับก็ให้กำลังใจนะสิครับนะเฮ้ยเหนื่อยใจครับท่านครับเหนื่อยครับเรื่องนี้ครับดูแล้วจะจบเป็นยังไงโอเคครับสิครับนะ